ถ้ามีเวลาหายใจโยมได้ทำบุญ พระศาสดาบอกว่า สติปัฏฐานสี่หรืออานาปานสติ คือกองกุศลที่แท้จริงโยมอยากได้กุศลที่แท้จริงคือสติปัฏฐานสี่ด้วยการรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกอานาปาเป็นสติปัฏฐานสี่ครบในตัวเสร็จ นี่คือกองกุศลที่แท้จริง นั่งสมาธิรู้ลมหายใจมีอานิสงส์ มากกว่าการรักษาศีลร้อยเท่า มากรักษาศีลหนึ่งเท่าหนึ่งครั้งมากกว่าการให้ทานกับพระอรหันต์ร้อยเท่า มากกว่าการให้ทานกับพระอนาคามีอีกร้อยเท่าร้อยเท่าอย่างละร้อยเท่าตัวไปเรื่อยจนกระทั่งให้ทานกับคนเป็นร้อยเป็นพัน โยมดูซิว่าโยมนั่งสมาธิครั้งเดียวมีอานิสงส์มากขนาดไหนเพราะนั้นโยมให้ <coughs> ทานมาโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเลย ยังสู้รักษาศีลนั่งสมาธิไม่ได้เลยเห็นนะ ทุกอย่างได้อานิสงส์หมดแต่อันไหนมากอันไหนมากเพราะนั้นอย่าไปกังวลเรื่องไม่ได้ให้ทานไม่เป็นไร มีโอกาสให้ให้เพราะเป็นไปเพื่อการได้มาซึ่งโภคะอันใหญ่ นะ ไม่มีโอกาสไม่เป็นไรแล้วช่วยเลือกเนื้อนาบุญด้วยพระศาสดาเปรียบเหมือนการหว่านเมล็ดพืชลงในผืนนา โยมมีข้าวอยู่กำมือจะเหวี่ยงลงในนาดีนาปานกลางหรือนาเลว พระเจ้าบอกข้าบดีเธอเสียเวลาแล้วนะ หว่านพืชก็ต้องหวังผลเป็นธรรมดาเพราะนั้นต้องหว่านลงในนาดีโยมต้องใช้ปัญญาก่อน ไม่ใช่ไป สนับสนุนคนไม่ดีนะ ทุกวันนี้โยมทำทานกับโจรไหมล่ะโอ้ยคนนี้โจรฆ่าคนมาเยอะเดี๋ยวไปทำทานกับมันหน่อย โยมก็ไม่ทำใช่ไหมทุกวันนี้โยมก็เลือกอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ เราจึงเลือกทำทานกับคนดีพระดีศีลดีเข้าใจไหมอ่าถึงจะงอกงามไม่งั้นโจรเข้มแข็งมันกลับมาปล้นโยมอีกรอบ